อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับคนเดียวครับ ในเซิร์ฟบอลมาสเตอร์นะครับ นี่มันจะให้มีธนู ธนูอะไรวะเนี่ย เป็นกันหมด เนี่ยก็จะมีธนูให้ ก็คือเล่นง่ายๆนะครับ เล่นง่ายๆมากเลย ให้ธนูเนี่ยไปยิงนั้น เฮ้ยรู้สึกว่ายาก เปิดปุ๊บมันก็จะไปเรื่อยๆ step ต่อไป step ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วความยากก็จะไกลขึ้น เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเล่นง่ายครับ เนี่ยไกลกว่าเดิม ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำการตัดคลิป มันก็ part หนึ่งสองอะไรประมาณนี้ แม่งยิงไม่โดนเลยว่ะ มันจะโดนสักทีไหมเนี่ย สงสัยวันนี้ก็จะไม่ได้ยิงโดนไปอีกนาน นิดเดียวว่ะ เฮ้ย กดไม่ได้ครับ อืม เนี่ยชาติหนึ่งกว่าจะยิงได้ อะไรนี่ แล้วไปหลุดมันได้ไงวะ เก็บไว้เก็บไว้ไม่สนใจ อืมมันจะเป็นป้ายอย่างนี้นี่นะ โอ้มันทำได้ไงวะ เฮ้ยยากไม่ ลืมแนะนำตัวกันเลยครับลืมแนะนำตัว ผมก็อยู่กับเฟิร์สอีกแล้วนะครับ First X นะครับใน channel First X วันนี้เพื่อนผมผมไปทำ skin มาให้เด้ เฮ้ยประมาณนี้ทำ skin นะ แต่ skin ก็ยังกากอยู่เดิม วันนี้ ผมก็ทำได้ skin เท่านี้แหละครับ กากาเก่าๆมา skin ได้เท่าเดิม แหม skin นี้แหละ ผมเพิ่งพอใจที่สุด ด้านหลังก็เป็น YouTube นะ น่ารักใช่ไหมล่ะ อือหือ First X นะครับจำไว้ First X นี่อันเดียวก็ยิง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 ไม่โดนแล้ว มันจะมาให้อะไรหลายอันขนาดนั้น ตืบ มันยิงไม่โดนเลยใช่ไหมเนี่ย คือกว่าจะโดน ยากสุดแล้วเลเวลนี้ อือหือเฮ้ยเดี๋ยว ผ่านแล้วนี่ แปลกมาก ได้ป้ายมาแล้ว อืม มึงคิดเถอะ ถ้าวันนี้ผมผ่านไม่ได้ผมก็จะโกงเอา อ่า stage ที่ ห้ากันแล้วอ้าวครู ผมโดนหัวกูเลย อ้าวแค่เนี้ย แค่เนี้ยแค่เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห คิดดูน้อยมันจะทำเหี้ยอะไรได้ ดูหน่อยดิสัตว์นะ มันเล่นไม่ได้อ่ะ เข้าใจว่ามันเล่นไม่ได้ มันจะทำยังไงล่ะ โอ้โห ไปเถอะ นี่มันติดสามอันเลยเหรอ อืม stage ที่เจ็ดแล้ว รู้สึกว่าเป้าหมายของเราจะอยู่ไกล เป้าหมาย บรรจุโอ้โหไม่บรรจุสักที มันจะไม่บรรจุที่ไหนเออ โอ้ยนี่มัน stage เจ็ดหรือมัน stage บ้า เดี๋ยว ทำอะไรได้ เปิดได้ละ อ่าก็มีอะไร บาร์เมเทเดอีจบแล้ว อืมจบแล้วแค่เนี้ย แค่เนี้ย โอ้ อืม วันนี้ map นี้ก็ขอจบ คลิปแล้วนะครับ map นี้ก็ ชักจะง่ายสักทีเดียวครับ อันนี้ก็แค่ปุ๊บจบ มันจะง่ายเป็นอย่างไหน อันนี้ก็ map นี้ขอจบคลิปแล้วนะครับเพียงเท่านี้ อ่า จบคลิปแล้ว อัดนานไม่ได้เดี๋ยวมันอันนี้ จบคลิปละวันนี้จบคลิป ไม่อยากเปิด monster อ่าจบคลิปแล้ว อืมจบคลิปแล้วโอ้เย่ เย่จบคลิปแล้วเย่เย่เย่ลุย bye bye วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับลาตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน อ่าลาก่อน